กษาตัวนอกเรือนจำของนายทักษิณชินวัตรนะคะ ตอนนี้ที่ถูกระบุว่าอยู่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจและปรากฏว่าเลยเลยแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ยังไม่มีคำตอบจากฝั่งไหนเลยถามทางนี้ทางนี้โยนทางนั้น ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวจากอธิบดีราชทัณฑ์ตอบปมนี้แล้วนะคะ เมื่อวานนี้คุณสหการเพชรนรินทร์ค่ะ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ให้สัมภาษณ์กับทางมติชนออนไลน์ ถึงเรื่องนี้บอกว่าขอเวลาอีกวันสองวัน จะได้รวบรวมรายละเอียดนะคะที่แพทย์โรงพยาบาลตำรวจกับทางทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เขาจะทำรายงานอาการป่วยของนายทักษิณที่ต้องรักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาลและบอกว่าเรื่องนี้จะมีการพิจารณาอย่างรอบคอบไม่ใช่การประวิงเวลาค่ะส่วนที่ล่าช้าเนี่ยท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์บอกว่าเพราะกระบวนการต้องร่วมกับแพทย์ประชุมเรื่องอาการป่วยสัปดาห์หน้าทางราชทัณฑ์จะมีการชี้แจงประเด็นนี้เอาแบบครบถ้วนสังคมมีคำถามอะไรมาตอบได้แน่นอนในขณะที่นายกเศรษฐานะคะพูดถึงกรณีของนายทักษิณที่ถามถึงว่าทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ยรายงานมาหรือยังว่ามีการขอต่อวีซ่าเนี่ยใช้คำว่าวีซ่าอยู่โรงพยาบาล
สวัสดีครับ ได้มีการสั่งการไปเรื่องของปีนี้เป็นปีมหามงคลสั่งการไปเรื่องของปีนี้เป็นปีมหามงคล
ท่านบอกว่าไม่แน่ใจว่าใช้คำว่าต่อวีซ่าเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะ ซึ่งต้องรอฟังจากทางกรมราชทัณฑ์ที่เสนอมาทางกระทรวงยุติธรรมก่อนแต่ตัวผมเองสั่งการไปชัดเจนแล้วว่าการกระทำทั้งหลายต้องเสมอภาคเท่าเทียมและถูกกฎหมายส่วนจะลดกระแสสังคมที่วิพากษ์วิจารณ์ได้หรือเปล่าข้อนี้นายกเชื่อว่า
เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และได้โปรดเกล้าพระราชทานตราสัญลักษณ์เนื่องในวโรกาสดังกล่าวไปเรียบร้อยแล้ว นะครับผมก็ได้สั่งการหน่วยงานภาครัฐให้จัดทำโครงการ นะครับ หรือกิจกรรมเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติ
ขึ้นอยู่กับว่าการกระทำของเราเนี่ยเสมอภาคเท่าเทียม
และให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมและ
ยุติธรรมหรือเปล่าไงแต่มั่นใจว่ากระทรวงยุติธรรมกับกรมราชทัณฑ์ทำถูกต้องแล้วค่ะ
ผมเชื่อว่าขึ้นอยู่กับว่าการกระทำของเราเนี่ยมันเสมอภาคเท่าเทียมและมีความยุติธรรมหรือเปล่า นะครับ ซึ่งผมมั่นใจนะครับว่ากระทรวงยุติธรรมกับทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยได้ทำถูกต้องนะครับซึ่งก็ต้องรวมไปถึงทางทางท่าน ที่โรงพยาบาลตำรวจด้วยเหมือนกันที่ก็ต้องชี้แจงตาม กฎหมาย ที่ระบุไว้นะครับ
ส่วนที่กรรมาธิการตำรวจจะขอให้ไปตรวจสอบที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ สิบสอง มกราคมนี้ รวมกับกลุ่มคปท.เองที่จะไปเยี่ยมเนี่ยนะคะ นายกบอกว่าผมยังไม่ทราบนะ แต่ว่าทุกอย่าง ไม่ว่าใครจะทำอะไรก็ตามอ่ะต้องเป็นไปตามกฎหมาย ส่วนที่มีการมองว่าแนวร่วมที่ต่อต้านระบอบทักษิณเดิม เริ่มตั้งหลักได้ในการออกมากดดัน เป็นแรงบีบมายังรัฐบาลหรือเปล่า ข้อนี้นายกก็ยืนยันว่าไม่มี ไม่เกี่ยวกัน ไม่มีแรงบีบแรงกดดันอะไรค่ะ